สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้พี่นัทมาเบิกเงิน เราได้เบอร์เลขที่อะไรอ่ะ
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองนะคะ เอฟ ซี หนึ่งเก้าสอง หมดอยู่นี่นะคะ รอแป๊บ รอเขาเรียก นี่ ตอนนี้อยู่ในแบงค์นะคะ ไม่สามารถถ่ายให้เห็นที่ว่าแบงค์อะไรเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิกเงิน เดี๋ยวเราให้ดูเด้อ ใครเรามาเฮ็ดยัง อ่ะ
อะไร
เรามาทำอะไรกัน
มาอ่านคอมเมนต์อยู่
ไม่เรามาเข้ามาเนี่ยเราทำ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งร้อย
อ๋อแล้วมาเบิกเงิน
เราเข้ามาธนาคาร เรามาเบิกเงิน
เออ นี่เราก็ได้ หมายเลข
เหลือคิวเดียวเหลือคิวเดียว
ขอเชิญหมายเลข
ถึงแล้ว
สามที่ช่องบริการ
อ้าวยังเขาข้ามไปก่อนนะคะ
ห้า ค่ะ
คนละแผนกเนาะนะคะ เราเดี๋ยวจะไปบอกที่บ้านว่าเรามาเบิกเงิน นะคะ เนาะ ในนี้ไม่สามารถจะถ่ายได้นะคะ ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่เด้อถ่ายนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี พี่นัทก็เบิกเงินแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ เดี๋ยวอีกก้อนหนึ่งนะคะ ไปจ่ายค่าที่เนาะนะคะ ทุกท่านเนาะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ที่ให้ถ่ายเด้อ <laughs> โอเคนะคะ
เอ่อมาแล้วพี่นัทก็อยู่นี่
มาเบิกเงิน
มาเบิกเงินเพื่อ
ใช่นี่ไง ไม่เห็นตัวเลขนะคะ เบิกสดๆ
เพื่อเรียก
ไม่เห็นตัวเลขเห็นแต่ข้างหน้า อืม
อืมนะ
นี่นะคะเบิกเงินให้เห็นแต่เลขศูนย์ เดี๋ยวเราจะไปบอกกันว่าเราทุ่มทุนสร้างแค่ไหนแล้วเงินอันนี้มาจากไหน
อืม สำหรับร้านใหม่ของเรา
ใช่ร้านใหม่อนาคตใหม่นี่พี่เขานับเงินอยู่ ถ่ายได้
ได้ได้ฮะ นี่มาแล้ว
นี่ มารับนี่ก็เออเห็นแค่นี้พอ
เออนี่ครับ
เดี๋ยวมันออกมาเยอะกว่านี้
ครับ
นะเยอะกว่านี้ด้วยนะคะ
โอเค
สองก้อนเด้อ มีก้อนสองก้อนเด้อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจเนาะ นะคะ นี่เราก็ มาเบิกให้เห็นเห็นแล้วก็ได้มีคำ
อืม
นะคะเหลืออีกก้อนหนึ่ง
นะ
เหลืออีกบึกหนึ่ง
เออเออ
ไป
ไป
ไปเราโอเค
ปิดคลิป
ถึงนาทีคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง บ๊ายบาย ไอ้
อืม
ทั้งชีวิตน่ะ ที่อยู่กับเจ้านะ ฝากชีวิตไว้เนี่ย
อืม
ถือดีๆเด้อเป็นไงรู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าค่อยก็เป็นหนี้แล้ว
เนาะ คอยก็เป็นหนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปบอกเขาโอ้เดี๋ยว
สบายมาก ไม่แต่ว่าอะไรเพราะอะไรรู้ไหม
เออเพราะอะไร
ค่อยได้ตรงนี้
เออ
ก็ก็ผ่อนตรงนู้น
เออ
ถ้าค่อยผ่อนหมดค่อยก็ได้ทั้งสองที่
เออ เดี๋ยวค่อยไปบอกนะ นี่อะให้ดูอีกที ให้ดูอีกทีเราอยู่ไง
ไม่ต้องไม่ต้องมาเปิดตรงนี้
ไม่ดู เราเปิดตรงนี้
เปิดเพิ่นเปิดดูแล้วรอบนึง
คือ เราเก็บเงียบเราไม่พูด
พูดมากแล้วเจ็บคอก็เกลียดพูด
เราไม่ เราไม่บอกใครเรา เรื่องอะไรก็แล้วแต่เราขอเนาะ เราขอชีวิตเราเนาะสองคนเนาะเริ่มกันใหม่สู้กันใหม่
ใช่ มันเป็นชีวิตเรา
นะ อืมนะคะ ก็อย่ามาม่านะคะเดี๋ยวพี่นัทจะกลับไปถึงห้องพักแล้วพี่นัทจะชี้แจงรายละเอียดเนาะไอ้เนาะ
อืม
นะคะของเงินที่มาทั้งหมดแล้วที่เราเลือกตัดสินใจอยู่ขอนแก่นเพราะหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ดูนี่นี่คือห้างเซ็นทรัล
อันนี้เซ็นทรัล
ที่เราขับรถมาแค่ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
สิบ
นะ
ออกจากบ้านมาสิบกิโล
สิบกิโลนะคะแป๊บเดียวถึงเซ็นทรัล
ใช่
นะคะออกออกไปก็ถนนมิตรภาพนะคะ เอฟ ซี
เลยมาขอไป
เลยมาขอไปหน่อยเดียว ถามว่า ทำไมเราต้องหาที่ดินราคาสูง ถ้าสำหรับคนขอนแก่นเนาะ
มองในอนาคตเด้อ
ใช่มองในอนาคตมันอาจจะสูงแต่ว่าอนาคตเรามีเนาะ
อืม
นะคะที่มันอาจจะมีไปข้างหน้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ที่ดินมันไม่มีลดมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ และเราก็ยอมเหนื่อยกับครั้งนี้เนาะไอ้เนาะนะคะเราก็ยอมเหนื่อยกันอีกครั้งในวัยห้าสิบนะคะ
ๆใช่
เอฟ ซี เนาะนี่ก็คือสิ่งที่เราสองคนผัวเมียนะคะทำนะคะเราก็ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เราหน่อย ฝากดู
คลิป
ดู
ดูโฆษณาให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยอุดรกับพี่นัทนะครับ
ใช่ ค่ะกับ
สำหรับ
กับการโยกย้ายถิ่นฐาน
ใช่เราจะทำทีละ step ก่อน
อ่าร้องเพลงหนุ่มขอนแก่นให้ฟังหน่อยดิ
อ้ายเป็นหนุ่มขอนแก่นบ้านอยู่แดนอีสานไปอะละ
โอเคนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในห้องค่ะเดี๋ยวจะมาชี้แจงให้ฟังเนาะนะคะนี่คือขอนแก่นความเจริญอยู่ในมือเราขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย